หกสิบวิเองเหรอ จะทันเหรอ บอกรักแฟนยังไม่ทันเลยอะ
ดูกัญชาสิ
อยากลองฆ่าคน
ก็ผมอยากยิ้มก่อนโลกแตกอะ
ก็หนูรักแฟนหนูอะ
ก็ผมอยากรู้อะว่ามันเป็นไง มันน่าสะใจอะพี่
ก็ได้ความสุขจากคนรักไงพี่
ก็ผมดูดแล้วรู้สึกดีอะ ก็มันลอยดีอะ
อ้าวแล้วน้องไม่คิดถึงพ่อแม่เหรอ
จริงๆ หนูก็คิดถึงแม่นะพี่
อืม เออว่ะ ผมอยากลองฆ่าคน